ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีเคสคดีอุบัติเหตุนะครับมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของรถยนต์โดยสารเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจอดรถนะครับส่งผู้โดยสารเนี่ยนะครับคนที่เขากำลังจะลงรถยนต์โดยสารคันนี้นะครับยังลงไม่หมดเนี่ยนะครับรถเนี่ยได้ออกตัวไปนะครับเป็นเหตุให้ผู้เสียหายท่านเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเด็กอายุหกขวบเนี่ยนะครับตกลงมาจากรถนะครับพอตกลงมาจากรถแล้วเนี่ยนะครับน้องเนี่ยได้ล้มลงล้อรถด้านหลังของรถยนต์โดยสารคันนี้ทับขาน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสคดีนี้นะครับระบบการขับถ่ายของน้องเนี่ยเส้นประสาทต่างๆเนี่ยนะครับต้องสูญเสียเลยนะครับน้องเนี่ยตกเป็นผู้พิการเนี่ยตลอดชีวิตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลท่านเนี่ยจะให้ความเมตตากับครอบครัวน้องอย่างไรนะครับคดีนี้ครับคนที่ขับรถยนต์โดยสารคันนี้นะครับเป็นลูกจ้างนะครับทีนี้ครับเขาก็ฟ้องนายจ้างเนี่ยเข้ามาให้ร่วมรับผิดด้วยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้เข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นคดีนี้ครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับวรรคแรกเลยนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับในกรณีทำให้เสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นผู้ต้องเสียหายเนี่ยชอบที่จะได้รับชดใช้ค่าเสียหายอันตนต้องเสียไปและค่าเสียหายเพื่อการเสียความสามารถประกอบการงานสิ้นเชิงหรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันนั้นและในเวลาอนาคตด้วยวรรคสองนะครับถ้าในเวลาที่พิพากษาคดีเป็นพ้นวิสัยจะอย่างรู้ได้แน่ว่าความเสียหายนั้นได้มีแท้จริงเพียงใดนะครับศาลเนี่ยจะกล่าวไว้ในคำพิพากษาว่ายังสงวนไว้ซึ่งสิทธิที่จะแก้ไขคำพิพากษานั้นอีกได้ภายในระยะเวลาไม่เกินสองปีคดีนี้ครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา สี่ ร้อยสี่สิบหก เนี่ย วรรคแรกเนี่ยเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดีผู้ต้องเสียหายเนี่ยจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันมิใช่ตัวเงินด้วยอีกก็ได้สิทธิเรียกร้องเนี่ยโอนกันไม่ได้นะครับและไม่ตกสืบไปถึงทายาทเว้นแต่สิทธินั้นเนี่ยจะได้รับสภาพกันไว้โดยสัญญาหรือได้เริ่มฟ้องคดีตามสิทธินั้นแล้ววรรคสองนะครับอันหนึ่งหญิงที่จะต้องเสียหายเพราะผู้ใดทำผิดอาญาเป็นทุศีลธรรมแก่ตนก็ย่อมมีสิทธิเรียกร้องได้ในทำนองเดียวกันนี้นะครับคดีเนี่ยครับน้องเนี่ยคนนี้นะครับเด็กชายท่านนี้อายุหกขวบนะครับสูญเสียเนี่ยความสามารถเนี่ยในการประกอบหน้าที่การงานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับการที่เด็กชายกเนี่ยต้องเป็นคนพิการไม่สามารถเดินและขับถ่ายได้ตามปกตินะครับถือได้ว่าเด็กชายกเนี่ยต้องสูญเสียความสามารถประกอบหน้าที่การงานเนี่ยในภายภาคหน้าและทำลายความก้าวหน้าเนี่ยไปตลอดชีวิตนะครับโดยความเสียหายเนี่ยที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติก็คือความเสียหายเนี่ยที่ไม่สามารถประกอบการงานได้สิ้นเชิงทั้งในเวลาปัจจุบันและในเวลาอนาคตเมื่อผลแห่งการละเมิดนะครับที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยทำให้เด็กชายกเนี่ยต้องทุพพลภาพไปตลอดชีวิตนะครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยจึงเรียกค่าเสียหายเนี่ยเพื่อการเสียความสามารถประกอบการงานได้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบสี่ วรรคแรกนะครับและความทุพพลภาพเนี่ยที่เกิดขึ้นนี้ยังเข้ากรณีเป็นความเสียหายนะครับอันเป็นที่มาของความทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจนะครับอย่างแสนสาหัสที่บังเกิดขึ้นกับเด็กชายกนะครับในขณะที่เกิดเหตุนั้นนะครับเด็กชายกเนี่ยมีอายุเพียงหกปีเท่านั้นนะครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยจึงมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวเงินเนี่ยได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก วรรคแรกด้วยนะครับค่าเสียหายดังกล่าวเนี่ยไม่ซ้ำซ้อนกันและไม่เป็นค่าเสียหายอย่างเดียวกันนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์นะครับทั้งสองเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องและแก้ไขคำฟ้องนะครับโดยขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลนะครับขอให้จำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันชำระเงินเนี่ยค่าเสียหายจากการกระทำละเมิดนะครับจำนวนเงิน สิบสองล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทสามสิบแปดสตางค์นะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีนะครับของต้นเงินเนี่ย สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห หมื่นหนึ่งพัน นะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ทั้งสองนะครับคดีนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะครับเขามายื่นฟ้องเลยนะครับเขาฟ้องจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนขับรถยนต์โดยสารคันนี้นะครับแล้วก็มาฟ้องนายจ้างด้วยนะครับคดีนี้ครับจำเลยที่หนึ่งนะครับขาดนัดยื่นคำให้การและขาดนัดพิจารณาครับจำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยมาให้การว่าขอให้ยกฟ้องโอ้คดีนี้ครับจำเลยนะครับโดนฟ้องสิบสองล้านกว่าเลยนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านพิจารณาจากคำฟ้องคำให้การจากการสืบพยานกันแล้วนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษานะครับให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระเงินนะครับจำนวนเงิน เก้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ทั้งสองนะครับให้จำเลยทั้งสองเนี่ยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมเนี่ยแทนโจทก์ทั้งสองนะครับค่าทนายความให้ใช้แทนเนี่ย แปดหมื่น บาทนะครับสำหรับค่าฤชาธรรมเนียมที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยได้รับการอนุญาตให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลนะครับให้จำเลยทั้งสองเนี่ยนำมาชำระต่อศาลเนี่ยในนามของโจทก์ทั้งสองคดีเนี่ยครับจำเลยที่สองเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับจำเลยที่สองเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระเงินนะครับจำนวน แปดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีนับตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ทั้งสองนอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีเนี้ครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านก็เห็นด้วยกับศาลชั้นต้นนะครับแต่ท่านเนี่ยปรับแก้นะครับจากเก้าล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับเหลือแปดล้านกว่าลดลงไปเนี่ยประมาณล้านหนึ่งนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์ทั้งสองและจำเลยที่สองนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยเขาเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับคดีเนี่ยครับขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกาครับท่านวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงนะครับรับฟังได้เป็นยุติโดยคู่ความเนี่ยมิได้ฎีกาโต้แย้งคัดค้านว่าเด็กชายกิรตินะครับหรือน้องเก้งนะครับเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของโจทก์ทั้งสองนะครับขณะเกิดเหตุเนี่ยอายุหกปีเศษนะครับเมื่อวันที่สี่มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับจำเลยที่หนึ่งลูกจ้างของจำเลยที่สองขับรถยนต์โดยสารประจำทางหมายเลขทะเบียน หนึ่งหนึ่ง เก้าสามเก้าสอง กรุงเทพมหานครนะครับในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองด้วยความประมาทเลินเล่อปราศจากความระมัดระวังนะครับโดยขับรถยนต์โดยสารประจำทางคันดังกล่าวเนี่ยเคลื่อนที่จากป้ายจอดรถยนต์โดยสารนะครับในขณะที่ผู้โดยสารเนี่ยยังลงจากรถเนี่ยไม่หมดนะครับทำให้เด็กชายกิรตินะครับซึ่งโดยสารมากับรถโดยสารน่ะประจำทางคันที่จำเลยที่หนึ่งขับเนี่ยและกำลังก้าวลงจากประตูรถนะครับเสียหลักล้มลงนะครับลงมาบนพื้นถนนล้อหลังด้านซ้ายนะครับของรถยนต์โดยสารประจำทางดังกล่าวเนี่ยนะครับจึงทับร่างเด็กชายกิรตินะครับที่บริเวณสะโพกและขาซ้ายได้รับบาดเจ็บและเป็นอันตรายแก่กายถึงสาหัสนะครับต่อมาเนี่ยพนักงานอัยการเนี่ยสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นคดีอาญาในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยให้การรับสารภาพศาลนะครับท่านพิพากษาลงโทษจำเลยที่หนึ่งเนี่ยให้จำคุกนะครับหกเดือนคดีถึงที่สุดแล้วนะครับตามคดีอาญาหมายเลขแดงที่ สองห้าหนึ่งทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ของศาลชั้นต้นนะครับปัญหาเนี่ยที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่สองมีว่าจำเลยที่สองนะครับจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยในส่วนค่ารักษาพยาบาลเนี่ยตามที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยมานั้นหรือไม่โดยจำเลยที่สองนะครับฎีกาว่าใบเสร็จรับเงินนะครับตามเอกสารหมายจอสิบสองเนี่ยมีเพียงห้าฉบับเท่านั้นที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยชำระเงินให้แก่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับเป็นเงินจำนวน หกแสนเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโจทก์ทั้งสองเนี่ยจึงเรียกร้องส่วนนี้ที่เกินไปเนี่ยกว่าจำนวนเงินเนี่ย หกแสนเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ได้นั้นเห็นว่าค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเพื่อความเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสี่ ถึงมาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับบัญญัติให้ผู้ต้องเสียหายนะครับมีสิทธิ์เรียกร้องได้เป็นต้นว่าค่าใช้จ่ายอันตนต้องเสียไปนะครับได้แก่ค่ารักษาพยาบาลค่าเสียหายเพื่อการที่เสียความสามารถประกอบการงานโดยสิ้นเชิงนะครับหรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันและในเวลาอนาคตรวมทั้งค่าเสียหายอย่างอื่นเนี่ยอันไม่ใช่ตัวเงินอีกด้วยนะครับซึ่งโจทก์ทั้งสองเนี่ยฟ้องขอให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยผู้กระทำละเมิดนะครับ ต่อบุตรผู้เยาว์ของโจทก์ทั้งสองเนี่ยและจำเลยที่สองนะครับนายจ้างของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งในผลแห่งละเมิดซึ่งจำเลยที่หนึ่งเนี่ยลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนะครับให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเหล่านี้แก่โจทก์ทั้งสองโดยโจทก์ทั้งสองนะครับมีตัวโจทก์ทั้งสองและนายชัยยุทธนะครับแพทย์ผู้ทำการตรวจชันสูตรบาดแผลของเด็กชายกิรตินะครับเป็นพยานเบิกความนะครับถึงการรักษาของเด็กชายกิรติเนี่ยได้ความว่าหลังเกิดเหตุนะครับเด็กชายกิรติเนี่ยครับเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับตั้งแต่วันที่สี่มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับโดยเด็กชายกิรติเนี่ยได้รับบาดเจ็บกระดูกสะโพกกระเพาะปัสสาวะฉีกขาดนะครับทวารหนักฉีกขาดเส้นประสาทที่ขาข้างซ้ายเนี่ยได้รับอันตรายไม่อาจรักษาให้หายได้เป็นปกตินะครับและไม่สามารถเดินได้ตามรายงานการชันสูตรบาดแผลนะครับของแพทย์และใบรับรองแพทย์นะครับเอกสารหมายจห้าและจสิบเก้านะครับตามลำดับโดยเด็กชายกิรตินะครับเข้ารับการรักษาตัวนะครับที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เนี่ยรวมสี่ครั้งซึ่งโจทก์ทั้งสองเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเด็กชายกิรติเนี่ยครับจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทห้าสิบสตางค์เลยนะครับตามใบสรุปหน้างบรายการค่ารักษาพยาบาลเอกสารหมายจสิบสองนะครับทั้งนี้เมื่อพิจารณารายงานผลการชันสูตรของแพทย์นะครับและใบรับรองแพทย์เนี่ยเอกสารหมายจห้าและจสิบเก้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าเด็กชายกิรตินะครับได้รับบาดเจ็บจากเหตุละเมิดดังกล่าวนะครับจำเป็นต้องผ่าตัดและเข้ารับการรักษาตัวเนี่ยที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับโดยมีใบเสร็จรับเงินนะครับจำนวนนะครับหนึ่งร้อยสิบฉบับนะครับตามใบสรุปรายงานหน้างบรายการค่ารักษาพยาบาลเอกสารหมายจสิบสองนะครับซึ่งออกโดยโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับบางส่วนเนี่ยเป็นใบเสร็จรับเงินเนี่ยค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับซึ่งออกโดยโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับและร้านค้าเอกชนนะครับซึ่งจำเลยทั้งสองเนี่ยก็มิได้นำสืบหักล้างใบเสร็จแต่อย่างใดนะครับไม่ได้โต้แย้งว่าสูงเกินเหตุและไม่ตรงต่อความเป็นจริงนะครับซึ่งโจทก์ทั้งสองเนี่ยยังไม่ได้ชำระเงินให้แก่ผู้ออกใบเสร็จแต่อย่างใดนะครับจึงต้องฟังตามพยานเอกสารหมายจสิบสองว่าเป็นค่ารักษาพยาบาลที่เป็นจริงและเหมาะสมกับความร้ายแรงแห่งสภาพการบาดเจ็บของเด็กชายกิรตินะครับเมื่อโจทก์ทั้งสองเนี่ยได้ชำระค่ารักษาพยาบาลให้แก่ผู้ออกใบเสร็จดังกล่าวไปแล้วนะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยจึงต้องร่วมกันรับผิดไถ่คืนค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจำนวน เจ็ดแสน เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ให้แก่โจทก์ทั้งสองนะครับที่จำเลยที่สองเนี่ยฎีกาว่าค่าอุปกรณ์ช่วยเดินค่าอุปกรณ์ผ่าตัดท่อปัสสาวะและค่าทำกายภาพบำบัดที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยกำหนดให้แก่โจทก์ทั้งสองนะครับสูงเกินควรเนี่ยและไม่ควรกำหนดเกินห้าปีนั้นเนี่ยนะครับเห็นว่าโจทก์ทั้งสองเนี่ยมีนายอภิสิทธิ์นะครับแพทย์ผู้ทำการตรวจรักษาเด็กชายกิริตินะครับระบุว่าอาการของเด็กชายกิริติเนี่ยนะครับในใบความเห็นของแพทย์เนี่ยตามเอกสารหมายจอสิบแปดนะครับเด็กชายกิริติเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายนะครับทำให้ไม่สามารถงอหรือเหยียดเข่าได้เป็นผลทำให้การยืนหรือการเดินเนี่ยผิดปกตินะครับจำเป็นต้องรักษาเนี่ยโดยใช้เครื่องมือเนี่ยช่วยพยุงข้อเข่าแบบปรับมุมองศาได้นะครับเพื่อช่วยในการยืนและการเดินนะครับทั้งนี้โจทก์ทั้งสองเนี่ยยังมีนายชัยยุทธแพทย์ผู้ตรวจชันสูตรบาดแผลเด็กชายกิริติเนี่ยมาเบิกความยืนยันว่าจากการที่เส้นประสาทขาข้างซ้ายของเด็กชายกิริตินะครับได้รับอันตรายเป็นผลให้เด็กชายกิริติเนี่ยนะครับพิการไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิตนะครับซึ่งทางการแพทย์เนี่ยช่วยได้แต่เพียงทำกายภาพบำบัดและช่วยกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อลีบนะครับนอกจากนี้เด็กชายกิริตินะครับไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้เองนะครับโดยจะต้องใช้สายยางเนี่ยช่วยในการขับถ่ายการที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยมีแพทย์ผู้ชำนาญการเนี่ยนะครับมาเบิกความเนี่ยนะครับตามหลักวิชาการเช่นนี้จึงเชื่อได้ว่าเด็กชายกิริติเนี่ยนะครับต้องทุพพลภาพเดินไม่ได้ขับถ่ายเองไม่ได้ตามปกติไปตลอดชีวิตนะครับซึ่งจำเลยที่สองเนี่ยก็ไม่ได้นำสืบโต้แย้งความเห็นของแพทย์เป็นอย่างอื่นกรณีเนี่ยฟังได้ว่าเด็กชายกิริติเนี่ยนะครับออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเด็กชายกิริติเนี่ยยังต้องได้รับการรักษาเนี่ยทางกายภาพบำบัดและต้องมาเปลี่ยนสายยางท่อปัสสาวะที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับตามที่แพทย์กำหนดซึ่งเท่ากับว่าโจทก์ทั้งสองเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายส่วนเนี้ยตลอดชีวิตของเด็กชายกิริตินะครับดังนั้นเนี่ยที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยกำหนดให้โจทก์ทั้งสองเนี่ยได้รับการชดใช้ค่าเสียหายดังกล่าวเนี่ยนะครับที่ศาลอุทธรณ์นะครับกำหนดให้โจทก์ทั้งสองเนี่ยได้รับการชดใช้ค่าเสียหายดังกล่าวจนกระทั่งเด็กชายกิริติเนี่ยจะบรรลุนิติภาวะรวมสิบสามปีนะครับตามที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยเรียกร้องมาเนี่ยนับว่าเป็นคุณแก่โจทก์ทั้งสองแล้วนะครับอีกทั้งเนี่ยที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยกำหนดค่าอุปกรณ์ช่วยเดินเนี่ยจำนวน สามหมื่นเก้าพัน บาทค่าอุปกรณ์ผ่าตัดท่อปัสสาวะเป็นเงินจำนวน หนึ่งแส สนห้าหมื่นหกพัน บาท และมาตรฐานกลางของค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์และค่ารักษาพยาบาลนะครับตามที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยชำระให้แก่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับตามเอกสารใบเสร็จเอกสารหมายจอสิบสองนั้นน่ะนะครับนับว่าเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วนะครับปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ทั้งสองนะครับและฎีกาของจำเลยที่สองต่อไปมีว่าการกำหนดค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะครับเกี่ยวกับค่าจ้างพยาบาลเฝ้าไข้ค่าพาหนะที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยต้องพาเด็กชายกิริติเนี่ยมารับการรักษาที่โรงพยาบาลตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นั้นเนี่ยเหมาะสมและเป็นธรรมแก่คู่ความทั้งสองหรือไม่นะครับเห็นว่าแม้โจทก์ทั้งสองเนี่ยจะไม่มีใบเสร็จรับเงินเนี่ยมาแสดงและไม่มีรายละเอียดว่าจ่ายค่าจ้างและค่าพาหนะไปจำนวนเท่าใดนะครับแต่การที่เด็กชายกิริติเนี่ยได้รับบาดเจ็บกระดูกสะโพกหักนะครับกระเพาะปัสสาวะเนี่ยและทวารหนักฉีกขาดตลอดจนเส้นประสาทที่ขาซ้ายเนี่ยได้รับอันตรายจนไม่สามารถเดินได้นะครับโดยแพทย์เนี่ยต้องทำการรักษาและผ่าตัดหลายครั้งนะครับและผู้ป่วยเนี่ยยังต้องทำกายภาพบำบัดอยู่ทั้งในขณะที่อยู่โรงพยาบาลและออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับอันมีความจำเป็นเนี่ยจะต้องมีผู้ช่วยดูแลเนี่ยและช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากเด็กชายกิริติเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เชื่อได้ว่าโจทก์ทั้งสองเนี่ยต้องจ้างพยาบาลพิเศษเนี่ยคอยช่วยเหลือดูแลเด็กชายกิริติขณะพักรักษาตัวและต้องว่าจ้างพาหนะเนี่ยรับส่งเด็กชายกิริติไปกลับจากโรงพยาบาลนะครับเมื่อแพทย์นัดทำการผ่าตัดเปลี่ยนท่อสายยางปัสสาวะและทำกายภาพบำบัดที่ศาลอุทธรณ์นะครับกำหนดค่าจ้างพยาบาลขณะที่เด็กชายกิริติพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับเป็นเวลา แปดสิบเก้า วันโดยคิดคำนวณเทียบเคียงกับใบเสร็จนะครับรับเงินเอกสารหมายจอสิบสองเนี่ยในอัตราวันละสามร้อยห้าสิบ บาทตามที่คู่ความเนี่ยไม่ได้โต้แย้งกันนะครับเป็นเงิน สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทและกำหนดค่าพาหนะในการพาเด็กชายกิริติมารักษาตัวและทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลนะครับในอัตราเดียวกันกับค่าจ้างพยาบาลเนี่ยเป็นเวลา สองร้อยสามสิบห้า วันนะครับรวมเป็นจำนวน แปดหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทจึงพอสมควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดแล้วนะครับคดีนะครับมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ทั้งสองและจำเลยที่สองประการต่อไปว่าจำเลยที่สองนะครับต้องรับผิดค่าเสียหายที่ไม่ใช่ตัวเงินตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์หรือไม่นะครับเห็นว่าการที่เด็กชายกิริติเนี่ยต้องเป็นผู้พิการนะครับไม่สามารถเดินและขับถ่ายได้ตามปกติ ถือได้ว่าเด็กชายกิริติเนี่ยต้องสูญเสียความสามารถประกอบการงานในภาคหน้านะครับและทำลายความก้าวหน้านะครับของเด็กชายกิริติตลอดชีวิตนะครับโดยความเสียหายที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติก็คือความเสียหายเนี่ยที่ไม่สามารถประกอบการงานเนี่ยสิ้นเชิงทั้งในเวลาปัจจุบันนะครับและในเวลาอนาคตเมื่อผลการละเมิดนะครับของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยทำให้เด็กชายกิริติเนี่ยต้องทุพพลภาพเนี่ยไปตลอดชีวิตนะครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยจึงเรียกค่าเสียหายเนี่ยเพื่อการเสียความสามารถประกอบการงานได้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบสี่ วรรคหนึ่งนะครับและความทุพพลภาพเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยยังเข้ากรณีเนี่ยเป็นความเสียหายอันเป็นที่มาของความทนทุกข์ทรมานนะครับทั้งร่างกายและจิตใจอย่างแสนสาหัสที่บังเกิดขึ้นกับเด็กชายกิริตินะครับในขณะที่มีอายุเพียงหกปีเท่านั้นนะครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยจึงมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายนะครับที่ไม่ใช่ตัวเงินเนี่ยได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก ด้วยนะครับค่าเสียหายดังกล่าวเนี่ยไม่ซ้ำซ้อนกันและไม่เป็นค่าเสียหายอย่างเดียวกันนะครับซึ่งค่าสินไหมทดแทนดังกล่าวเนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยได้วินิจฉัยให้ชดใช้ทั้งสิ้นนะครับหกล้านเก้าแสนบาทจึงนับว่าเป็นจำนวนที่เหมาะสมแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดแล้วนะครับปัญหาตามฎีกาของโจทก์ทั้งสองและจำเลยที่สองประการสุดท้ายเนี่ยมีว่าค่าทนายความนะครับที่ศาลชั้นต้นเนี่ยกำหนดให้จำเลยทั้งสองเนี่ยต้องชำระให้โจทก์ทั้งสองเนี่ยควรเป็นจำนวนเท่าใดนั้นเห็นว่าอัตราค่าจ้างทนายความนะครับตามตารางหกท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยกำหนดให้ศาลเนี่ยนะครับพิจารณาตามความยากง่ายแห่งคดีกับเทียบดูเวลาและงานที่ทนายความนะครับต้องปฏิบัติในการว่าความเนี่ยในคดีเรื่องนั้นนะครับตามอัตราขั้นต่ำและขั้นสูงแห่งทุนทรัพย์ดังที่ระบุไว้ด้วยทุนทรัพย์แห่งคดีนี้นะครับเป็นจำนวนเงิน สิบสองล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท สามสิบแปด สตางค์นะครับในศาลชั้นต้นจำเลยที่สองเนี่ยนะครับให้การต่อสู้เนี่ยทุกประเด็นทั้งระยะเวลานับแต่วันที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยยื่นคำฟ้องนะครับคือวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับจนศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษาคดีเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยนะครับรวมเวลาหนึ่งปีเศษเนี่ยนับได้ว่าทนายความโจทก์ทั้งสองนะครับต้องปฏิบัติงานนานและใช้เวลาเนี่ยไม่ใช่น้อย ที่ศาลชั้นต้นเนี่ยกำหนดค่าทนายความเนี่ยจำนวน แปดหมื่น บาทเนี่ยซึ่งอัตราต่ำกว่าอัตราขั้นสูงตามที่กฎหมายกำหนดจึงนับว่าเหมาะสมแล้วฎีกาของโจทก์ทั้งสองและจำเลยที่สองทุกข้อเนี่ยนะครับฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับโอ้คดีนี้ครับต่อสู้กันมานะครับสามศาลเลยนะครับศาลเนี่ยนะครับท่านอธิบายออกมาเนี่ยเป็นข้อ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 เลยนะครับคดีนี้ครับน้องนะครับน้องเก้งเนี่ยหรือเด็กชายกิริติเนี่ยนะครับอายุหกขวบกว่าเองนะครับจังหวะว่ากำลังจะลงจากรถยนต์โดยสารเนี่ยนะครับน้องยังลงไม่เสร็จเนี่ยนะครับรถเนี่ยเคลื่อนตัวออกไปเนี่ยน้องอ่ะตกหล่นลงมาจากรถนะครับโอ้โหทีนี้ครับทับน้องเนี่ยนะครับขาเนี่ยพิการเลยนะครับน้องเนี่ยพิการตลอดชีวิตเลยหนักมากเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องดูแลน้องเนี่ยตลอดชีวิตเลยนะครับซึ่งคดีนี้ครับศาลท่านอธิบายเลยนะครับว่าน้องเนี่ยไม่สามารถที่จะประกอบหน้าที่การงานได้นะครับขาดความก้าวหน้าในหน้าที่การงานและในอนาคตเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกสามศูนย์สามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับถ้าท่านเนี่ยประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรหรือว่าในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับไม่มาเยียวยาท่านเลยนะครับท่านเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อได้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์แล้วก็ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขาโดยประมาทนะครับถ้าท่านรู้ว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันสำหรับคนที่มีรถนะครับท่านต้องอย่าให้พรบหรือประกันภาคบังคับขาดนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยจะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจเนี่ยติดรถเอาไว้เลยนะครับเลือกความคุ้มครองเนี่ยชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็ต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยสักสิบล้านบาทนะครับซื้อความคุ้มครองเนี่ยในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเนี่ยสักห้าล้านบาทเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับบริษัทประกันเนี่ยเขาเนี่ยก็จะเข้ามาเนี่ยรองรับคนเจ็บนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับนำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานทนายอ้อนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรา วันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ